ครับโอ้โหวันนี้นะครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาทำการรีวิวนะครับสินค้าจากร้าน moonali_cutestuff นะครับโหนะเพิ่งสั่งตรงมาจริงๆนะครับ คือแบบโหแพ็กเกจนะที่ร้านห่อมานี่คือน่ารักมากๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูสินค้าชิ้นแรกกันเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอ่า สติกเกอร์นะครับนะตัวสติกเกอร์ ซึ่งสติกเกอร์ตัวนี้เอาไว้ใช้แบบเราเอาไว้แปะนะครับ แบบเราอาจจะไปแปะแก้วน้ำแปะแก้ว shake หรือว่าอาจจะไว้แปะเลคเชอร์ของเราอะไรเงี้ยเพื่อให้มันดูสวยงามน่ารักเก๋ๆนะครับอ่าโหแบบ โห น่ารักมากๆเลยครับอันนี้อ่าต่อมานะครับ ตัวนี้จะเป็น สติกเกอร์นะครับอ่าเป็นสติกเกอร์ที่ไว้สำหรับเวลาเราอ่ะอ่าจะมี short note หรือจะมีอะไรเนี่ยแปะไว้แบบ อ่าฝาผนังเราเงี้ยเพื่อแบบบางครั้งเราเอาเทปแปะใช่ไหมแล้วเทปแบบบางทีมันดูแบบมันดูแบบเหมือนเหมือนเป็นเทปเกินไปอ่ะถ้าเราแบบใช้อ่าสติกเกอร์ตัวเนี้ยมันก็จะดูเหมือนว่าเราตกแต่งอะโหแบบจริงๆที่ร้านก็จะมีแบบ อ่าให้เลือกหลายโทนมากๆเลยนะครับโหแบบเก๋มากอันนี้นะครับ อ่านะครับก็ตัวต่อมาเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นชั้นวางของนะครับจริงๆก็อ่าที่ร้านเขาแพ็คมาเป็นอย่างดีนะครับแต่เนื่องจาก อัดคลิปไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแต่คลิปไม่มีเสียงก็เลยต้องเอามาอัดอีกรอบนะครับก็อันนี้นะครับเราก็จะทำการแกะออกมานะครับก็จะเป็นชั้นวางน่ารักมากนะครับเป็นชั้นวางสองชั้นนะครับเอาไว้วางของแบบเล็กๆน้อยๆนะครับตรงนี้อ่านะครับ แล้วก็จะเป็นตัวถัดมาอันนี้จะเป็นอ่าตาราง planner นะครับเอาไว้แบบคล้ายๆปฏิทินนะครับเราก็เขียนตัวเขียนวันที่เราก็เขียนสิ่งที่จะต้องทำโหแบบเหมาะสำหรับแบบ มันจะดูแบบว่าทำให้เราแบบมีแรงบันดาลใจในการที่เราอ่ะจะจัดตารางเวลาหรือเราอ่ะอาจจะแบบอ่าทำงานอะไรหลายๆอย่างได้อย่างมีความสุขมากขึ้นนะครับอันนี้นะครับโหสุดยอดมากเลยนะครับตัวนี้อ่านะครับ แล้วก็จะเป็นตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้อ่าก็จะเป็นลำโพงบลูทูธนะครับซึ่งลักษณะพิเศษของเจ้าลำโพงตัวนี้นะครับก็อ่ามันจะคล้ายๆเทียนนะครับก็เดี๋ยว อ่า เปิดให้ดูเลยนะครับ
The Bluetooth device is ready to pair.
นี่ อื ม ก็มันจะคล้ายๆแบบเทียนแบบว่าอ่าเวลาเรา เราเปิดเพลงแล้วเราปิดไฟที่ที่ห้องของเราอ่ะแล้วเราพอเปิดปุ๊บ เราก็จะอ่ามันจะดูมีความโรแมนติกมากๆเป็นแสงอ่อนๆนะครับซึ่งอ่าตรงนี้นะครับมันก็จะให้ความแบบ แบบละมุนละมุนนะครับเราปิดแล้วเราฟังเพลงไปด้วยโหแบบ ฟินอะนะครับอันนี้นะครับซึ่งทางร้านก็แถม สายมาให้เราด้วยนะครับเป็นสายสำหรับชาร์จแบตนะครับตรงนี้อ่านะครับและที่สำคัญนะครับอันนี้ก็เป็น Special Gift จากร้าน Special Gift จากร้านนะครับโหอันนี้น่าจะแบบเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยนะครับโหนะครับ นี่นะครับต้องมาต้องรีวิวนะครับแม้แต่ของขวัญนะครับนี่ อืมอร่อยมากเลยครับอืมก็ยังไงนะครับก็ขอฝากร้าน Monali Cute Stuff ไว้ด้วยนะครับ ก็เป็นร้านที่ อ่า เป็นของเกี่ยวกับ ตกแต่งภายในบ้านเป็นของใช้หรือว่าของตกแต่งโต๊ะทำงานอะไรอย่างนี้มีหลายอย่างมากๆเลยนะครับ ก็ทางร้านจะอยู่ทาง ไอ จี นะครับผมของเนี่ยส่งไวมากๆเลยส่งแฟลชนะครับผมอ่านะครับ นี่นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ